ด่วนกลุ่มฝนชุดใหญ่มันได้เคลื่อนเข้าประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับภาคใต้ตอนล่างเสี่ยงสุดๆเลยในค่ำคืนนี้จับตาให้ดีๆเลยอย่าได้ประมาทมีโอกาสที่ฝนจะตกแช่เลยทีเดียวส่วนความหนาวตอนนี้มันได้แผ่กระจายทั่วทั้ง5ภาคของประเทศไทยเรียบร้อยนะครับและคาดว่าความหนาวชุดนี้มันจะทวีความหนาวขึ้นเรื่อยๆเลยไม่มีลดลงเลยครับมีแต่จะหนาวขึ้นเรื่อยๆจะพีคสุดจะอยู่ในช่วงกลางคืนจังหวัดไหนที่มีโอกาสฝนตกในค่ำคืนนี้และคาดว่าจะตกหนักด้วยแนวโน้มสภาพอากาศแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคจะเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเลยครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 12 ธันวาคมครับพ่อแม่พี่น้องอัปเดตสภาพอากาศล่าสุดวันนี้ของประเทศไทยนะครับไปดูปริมาณฝนก่อนเลยครับก่อนที่จะไปพูดถึงความหนาวปริมาณฝนตอนนี้ครับกลุ่มฝนชุดใหญ่มันได้เคลื่อนเข้าภาคใต้เรียบร้อยนะครับจังหวัดที่จะโดนและจะเป็นด่านแรกของกลุ่มฝนชุดนี้ครับมันจะอยู่ทางทะเลอ่าวไทยนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีพัทลุงสงขลา4จังหวัดนี้ครับเตรียมรับมือกับฝนชุดนี้ให้ดีๆเลยเป็นมรสุมที่มันก่อตัวในทะเลอ่าวไทยและคาดว่าจะเคลื่อนเข้าภาคใต้เต็มๆเลยนะครับ4จังหวัดนี้ครับมีโอกาสที่จะตกหนักกว่าเพื่อนและแน่นอนครับไม่ใช่แค่4จังหวัดนี้แน่นอนมันตก4จังหวัดนี้เมื่อไหร่กลุ่มฝนมันจะขยายตัวแน่นอนและมันก็จะกระจายทั่วถึงเลยครับในภาคใต้ตอนล่างทุกจังหวัดจังหวัดที่มีโอกาสฝนตกและต้องจับตาและต้องระวังสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสจังหวัดที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับเตรียมรับมือกับฝนชุดนี้ให้ดีๆเลยมันจ่อปากอ่าวแล้วนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่เป็นด่านแรกเลยจะได้ประมาณเลยครับคาดว่ามันจะนำพาลมมาด้วยลมที่จะมาตอนนี้มันจะเป็นลมค่อนข้างจะกระโชกเลยทีเดียวรับมือกับฝนหนักแล้วก็รับมือกับลมกระโชกด้วยนะครับส่วนคลื่นลมในอ่าวไทยค่อนข้างจะแรงมากๆเลยนะครับอาจจะไปแตะที่3เมตรเลยจุดที่มีฝนฟ้าคะนองในกลางทะเลนี่คลื่นอาจจะสูงเกิน3เมตรเลยครับส่วนทางด้านทะเลอันดามันครับคลื่นไม่สูงเท่าฝั่งอ่าวไทยจะสูงประมาณ2เมตรเท่านั้นสูงสุดนี่จะอยู่ประมาณ2เมตรครึ่งครับไม่เกินนี้ความสูงของคลื่นแต่ให้ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับเรือเล็กสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวเรือชาวประมงหลีกเลี่ยงจุดที่มีฝนในกลางทะเลนะครับจุดนั้นจะน่ากลัวมากๆคลื่นจะแรงลมจะแรงคลื่นนี่อาจจะไปแตะที่4เมตรได้เลยหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงนะครับสำหรับเรือเล็กส่วนภาคใต้ตอนบนปริมาณฝนตกไม่หนักไม่หน่วงครับไม่น่าเป็นห่วงเรื่องฝนเท่าไหร่แต่มีโอกาสฝนตกรินๆปล่อยๆเท่านั้นครับไม่ถึงกับตกหนักภาคใต้ตอนบนนี่มีโอกาสสัมผัสความหนาวได้เลยเพราะว่าความหนาวชุดนี้ครับมันมีขนาดที่ใหญ่มากๆและมันก็จะแผ่ลงมาภาคใต้ตอนล่างด้วยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่จะสัมผัสถึงอากาศหนาวๆเย็นๆได้เลยนะครับส่วนปริมาณความหนาวตอนนี้นะครับมันได้ขยายวงกว้างครอบคลุมทั้ง5ภาคของประเทศไทยแล้วครับภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออกภาคอีสานจะสัมผัสถึงอากาศหนาวๆเย็นๆได้เลยในช่วงกลางคืนและช่วงฟ้าสางจุดที่หนาวที่สุดครับจะอยู่ทางภาคเหนือตอนบนแล้วก็อีสานตอนบนจะพีคสุดจะหนาวจัดเลยอุณหภูมินี่จะไปแตะที่10องศาเลยครับต่ำสุดส่วนยอดดอยยอดภูนี่อากาศจะไปแตะที่ 4-5 องศาเลยครับค่อนข้างจะหนาวเลยและในค่ำคืนนี้ครับบนยอดดอยยอดภูนี่มีโอกาสที่จะเกิดแม่คะนิ้งมีโอกาสที่จะเกิดน้ำค้างแข็งได้เลยและช่วงฟ้าสางช่วงเช้าๆนี่หมอกค่อนข้างจะหนาวมากๆบนยอดภูเขายอดดอยนี่พ่อแม่พี่น้องไปสัมผัสไปดูหมอกได้เลยนะครับถูกใจพ่อแม่พี่น้องแน่นอนครับส่วนปริมาณฝนตอนนี้นะครับมันเป็นฝนหลงนอกฤดู มันมีฝนตกในฤดูหนาวจังหวัดที่มีโอกาสฝนตกได้เลยครับจะอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางตอนบนจังหวัดตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์จังหวัดดังกล่าวนี้ครับมีโอกาสฝนตกได้เลยไม่ตกหนักไม่ตกแช่ครับแต่มีโอกาสฝนตกส่วนจังหวัดอื่นใน5ภาคของประเทศไทยนะครับนอกเหนือจากที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้มีโอกาสฝนตกน้อยมากภาคตะวันออกมีโอกาสฝนตกได้เลยในจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองครับมีโอกาสฝนตกมากที่สุดในภาคตะวันออกส่วนภาคอีสานครับปริมาณฝนไม่มีมีโอกาสฝนตกลินๆไปปล่อยเท่านั้นในจังหวัดชัยภูมิมีโอกาสฝนตกมากที่สุดในภาคอีสานล่าสุดนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาของวันที่ 11 ธันวาคมกรมอุตุก็ได้ประกาศเตือนสภาพอากาศแล้วนะครับไปดูเลยครับว่าประกาศเตือนว่าอย่างไรเรื่องฝนจะตกหนักถึงหนักมากเลยครับในภาคใต้เน้นๆเลยจะอยู่ทางภาคใต้ตอนล่างคลื่นลมนี่จะแรงมากๆเลยในอ่าวไทยจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 16 ธันวาคมนี้นะครับรับมือให้ดีๆเลยในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 ธันวาคมภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนจะตกหนักมากเลยนะครับหลายจังหวัดด้วยจังหวัดที่ต้องระวังครับประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลจะมีฝนตกหนักมากๆเลยครับและจะมากที่สุดนี่จะอยู่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสทั้งนี้ทั้งนั้นครับเนื่องจากมันมีหย่อมความกดอากาศต่ำนี่แหละครับในทะเลจีนใต้ตอนล่างมันจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนครับในอ่าวไทยและภาคใต้ส่วนในวันที่ 14 ถึง 16 ธันวาคมนี้ครับภาคใต้ตอนล่างจะยังคงมีฝนตกหนักหลายจังหวัดและจะตกต่อเนื่องด้วยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลจะมีฝนตกได้เลยระวังให้ดีๆเลยครับเนื่องจากมันมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะครับที่พัดปกคลุมในอ่าวไทยและภาคใต้ส่วนทางด้านคลื่นลมในอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับโดยอ่าวไทยตอนล่างนี่จะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรเลยจุดที่มีฝนฟ้าคะนองนี่คลื่นจะสูงที่ 3 เมตร หรือเกินกว่านั้นได้เลยนะครับส่วนอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง 2 เมตรส่วนทะเลอันดามันหรือห่างฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตรครับจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตรพ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมเลยนะครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าหลากหลายจุดได้เลยโดยเฉพาะพื้นที่ใกล้เขานี่ระวังให้ดีๆเลยพื้นที่น้ำเก่าพื้นที่ทางน้ำไหลผ่านจุดนี้ยังคงน่ากลัวและอันตรายมากๆพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงครับต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับหลีกเลี่ยงจุดที่มีฝนในกลางทะเลครับจุดนั้นจะอันตรายมากๆคลื่นจะแรงลมจะแรงนี่คือประกาศเตือนล่าสุดจากกรมอุตุครับมาดูพยากรณ์อากาศจาก ECMWF ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปครับลักษณะอากาศทั่วไป 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นเลยแล้วก็ฝนจะตกหนักหลายที่ด้วยฝนจะตกหนักหลายจุดจังหวัดเน้นๆและจะตกหนักกว่าเพื่อนจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองและพังงาครับเนื่องจากมันมีหย่อมความกดอากาศต่ำนี่แหละครับในอ่าวไทยและมันก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมทางภาคใต้แล้วก็บวกกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะครับที่มันปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันส่วนคลื่นลมในอ่าวไทยครับจะมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองนี่คลื่นจะสูง 2 เมตรเลยครับส่วนทางไทยตอนบนหรือภาคเหนืออุณหภูมิจะสูงขึ้นอาจจะมีฝนตกเกิดขึ้นได้เลยในภาคเหนือตอนล่างพ่อแม่พี่น้องต้องดูแลรักษาสุขภาพไปด้วยนะครับเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตอนนี้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับก็ต้องเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตไปด้วยเนื่องจากมันมีหย่อมความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นนี่แหละครับที่มันปกคลุมทางไทยตอนบนและทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลงเรื่อยๆและมันก็จะมีลมตะวันออกเฉียงใต้นี่ครับที่พัดปกคลุมทั้งภาคเหนือและอ่าวไทยตอนบนๆครับส่วนฝุ่นละอองในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าน้อยมากๆแล้วมันถูกลมจากความหนาวที่มันแผ่ลงมาเข้าประเทศไทยตอนนี้ครับมันพัดฝุ่นละอองกระจายไปทีละนิดทีละนิดแล้วครับไม่ค่อยหนาจัดแล้วเรามาดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุกันครับคาดหมายอากาศทั่วไปครับในวันที่ 12-13 ธันวาคมนี้ไทยตอนบนหรือภาคเหนือตอนบนจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นและจะมีหมอกในตอนเช้าครับแล้วก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวจัดด้วยในภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคอีสานตอนบนทั้งนี้ทั้งนั้นครับเนื่องจากมันมีหย่อมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนี่ครับกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแต่มันก็จะมีกำลังอ่อนลงด้วยและมันก็จะมีลมฝ่ายตะวันออกนะครับที่มันพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมทางไทยตอนบนจะทำให้บริเวณดังกล่าวครับมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เลยหลังจากนั้นครับในวันที่ 14-16 ธันวาคมไทยตอนบนหรือภาคเหนือจะมีอากาศเย็นลงนะครับและก็จะมีอากาศที่เย็นจัดมากๆและมันก็จะนำพาลมกระโชกตามมาด้วยครับในฤดูหนาวในหน้าหนาวตอนนี้ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาครับส่วนทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาครับเนื่องจากมันมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนี่ครับและลอกใหม่จากประเทศจีนที่มันแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยครอบคลุมทั้ง5ภาคของประเทศไทยนะครับและมันก็จะแผ่มาหาภาคใต้ตอนบนด้วยจะสัมผัสถึงอากาศหนาวๆเย็นๆได้เลยส่วนทางภาคใต้ในวันที่ 12-13 ธันวาคมนี้ครับภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นฝนจะตกหนักหลายจุดหลายจังหวัดด้วยจังหวัดที่ควรระวังครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพรจะมีฝนตกหนักมากๆเลยครับและจะตกหนักสุดนี่จะอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาครับรับมือและจับตาให้ดีๆเลยครับในภาคใต้ตอนล่างทุกจังหวัดทั้งนี้ทั้งนั้นครับเนื่องจากมันมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่มันเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ในวันที่ 14-17 ธันวาคมนี้ครับภาคใต้ตอนล่างจะยังคงมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ด้วยและมันก็จะตกต่อเนื่องอาจจะเกิดการสะสมของฝนได้เลยนะครับในจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะครับที่มันปกคลุมทางอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นและมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยส่วนทางคลื่นลมในอ่าวไทยและทะเลอันดามันครับจะมีกำลังแรงขึ้นและจะแรงต่อเนื่องเหมือนกันโดยอ่าวไทยตอนล่างครับจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรหรือเกินกว่านั้นได้เลยจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 3 เมตรและอาจจะไปแตะที่ 4 เมตรได้เลยนะครับส่วนอ่าวไทยตอนบนนี่จะมีคลื่นสูง 2 เมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับส่วนอ่าวไทยนี่จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรเท่านั้นจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตรครับอันหนึ่งในช่วงวันที่ 12-13 ธันวาคมนี้ครับหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตอนล่างมันจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนในอ่าวไทยและภาคใต้ครับทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักหลายจังหวัดเลยขอควรระวังจากกรมอุตุครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในไทยตอนบนต้องดูแลรักษาสุขภาพไปด้วยจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตอนนี้นะครับในวันที่ 12-16 ธันวาคมนี้ครับชาวเกษตรกรในไทยตอนบนเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตของพ่อแม่พี่น้องไว้เลยนะครับและมันก็จะมีฝนตกผ่าในฤดูหนาวด้วยมาดูสภาพอากาศรายภูมิภาคกันครับภาคเหนืออากาศจะเย็นๆในตอนเช้าครับอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาจะมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่เท่านั้นส่วนมากจะตกในจังหวัดพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์มีโอกาสฝนตกได้เลยใน 10% นี้อุณหภูมิจะต่ำสุด 16 องศาสูงสุด 31 องศายอดดอยอากาศจะหนาวจัดเลยครับอุณหภูมิจะอยู่ที่เลขตัวเดียวอยู่ที่ 6 องศาค่อนข้างจะหนาวมากๆมีโอกาสเกิดน้ำค้างแข็งมีโอกาสเกิดแม่คะนิ้งได้เลยในอุณหภูมิ 6 องศานี้ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะเย็นตอนเช้าครับอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาจะมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่เลยจังหวัดที่มีโอกาสฝนตกใน 10% นี้บุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมิและจังหวัดเลยอุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาสูงสุด 33 องศายอดดอยนี่จะหนาวจัดครับอุณหภูมิต่ำสุด 11 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศจะเย็นตอนเช้าครับอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศามีฝนร้อยละ 20 ของพื้นที่เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วครับจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยามีโอกาสฝนตกได้เลยในภาคกลางครับอุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาสูงสุด 31 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ซึ่งเยอะมากๆนะครับเยอะกว่าภาคอื่นๆเลยนะครับที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้มีโอกาสฝนตกได้เลยในจังหวัดนครนายกปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรีและตราดระยองด้วยอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 33 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรเท่านั้นห่างฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองนี่คลื่นจะสูงเกิน 2 เมตรเลยภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศจะเย็นตอนเช้าครับทางตอนบนของภาคนี่จะมีฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยครับฝนจะตกหนักหลายพื้นที่ด้วยจังหวัดที่มีโอกาสและควรระวังครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาสูงสุด 33 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตรหรือเกินกว่านั้นระวังให้ดีๆเลยครับในจังหวัดดังกล่าวที่ผมได้พูดไปเน้นๆเลยภาคใต้ตอนล่างทุกจังหวัดครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ฝนจะตกหนักที่สุดในจังหวัดระนองพังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 34 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นจะสูง 1 เมตรพอๆกันเลยครับความสูงของคลื่นไม่ค่อยน่ากลัวเรื่องคลื่นครับจุดที่มีฝนนี่ครับคลื่นจะสูงเกิน 2 เมตรเลยกรุงเทพและปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 31 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกรุงเทพและปริมณฑลมีโอกาสฝนตกด้วยนะครับในค่ำคืนนี้ระวังให้ดีๆเลยนี่คือพยากรณ์อากาศจาก ECMWF และกรมอุตุขอบพระคุณมากครับ